หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลย Over Top Up ร้านรับเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกใช้เพียงแค่ ไอ ดี และ Password ในการเติม สามารถเติมได้ทั้งรายวันและแพ็คต่างๆ หรือว่าใครที่เป็นสุลต่านทางร้านก็มีโปรให้กับท่านนะครับ สิบ แพ็คลดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่สองนะครับ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Over Top Up หรือ แอดไลน์ Over Top Up ได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับ ล่าสุดในวันในคลิปนี้ได้ปล่อยไป ก็จะตรงกับช่วงที่ Ganyu rerun พอดีนะครับ หลายๆคนที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้เนี่ยก็น่าจะมีคำถามนะครับว่า Ganyu เก่งไหมเปิด Ganyu ดีหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าใครที่ไม่มี DPS เก่งๆที่สูงๆใช้งาน การเปิด Ganyu เพียงแค่ ซี ศูนย์ ก็จะเปลี่ยนเกมนี้ให้กลายเป็นเกมที่ง่ายไปเลยนะครับและในวันนี้ผมจะมาแชร์สามเหตุผลนะครับว่าทำไมคุณถึงควรเปิด Ganyu พร้อมกับข้อดีข้อเสียเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เหตุผลข้อแรกนะครับผมเป็น DPS ที่ปั้นง่ายมากๆ เลี่ยงไม่ได้ที่จะบอกว่า DPS คือหัวใจหลักในการผ่านคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมนี้ ซึ่งถ้าใช่แนะนำ DPS ดีๆสักตัวใน top สิบ ยังไงก็ต้องมี Ganyu แน่นอนนะครับ แต่ DPS หลายๆตัวอาจจะต้องเหนื่อยกับการ balance artifact นะครับ เพราะแต่ละตัวมีความต้องการไม่เหมือนกัน แต่เพราะด้วยตัวละครนี้โตเป็นความแรงคีนะครับที่ สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ รวมกับของเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ความแรงคีฟรีๆ แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะมากๆ และด้วยความที่มีความแรงคีเยอะแบบนี้ จึงช่วยให้เราปั้นตัวละครนี้ได้ง่ายมากๆนะครับ แถม artifact ที่แนะนำของ Ganyu ยังเป็นเซต Wanderer ที่เราฟาร์มกันได้จากหลายที่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสรายสัปดาห์ หรือย่อย artifact ที่ไม่ใช่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของอาวุธก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะหาให้ Ganyu ใช้ไม่ได้ ถ้าไม่นับธนูประจำตัวอย่าง Amos Bow นะครับ ก็ยังมีอาวุธ craft อย่าง Prototype ให้เลือกใช้งานนะครับ แถมไอเทมต่างๆที่ใช้ในการอัพตัวละครเนี่ยก็อยู่ที่มอนสเตอร์กับหลิวเย่นะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็สามารถไปฟาร์มให้กับ Ganyu ได้เลย เหตุผลข้อที่สองนะครับเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็ง ข้อดีของการเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งคือ มีปฏิกิริยาที่ช่วยคูณ damage นะครับ อย่างปฏิกิริยา Melt จะอยู่ที่คูณ สองจุดศูนย์ ส่วน Reverse Melt จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันช่วยให้ Ganyu ทำ damage ได้แรงขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ จากปกติที่แรงอยู่แล้ว หลังจากทำปฏิกิริยาก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ เผลอๆถ้าเราปั้นดีๆเนี่ยอาจจะแตะแสนได้แบบง่ายๆเลยก็ได้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีในเรื่องของสันพ้องสองน้ำแข็งที่จะช่วยเพิ่มอัตราคีหลังจากโจมตีสู่ศัตรูที่ถูกแช่แข็งหรือติดธาตุน้ำแข็งนะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับพรสวรรค์ติดตัวของ Ganyu เองเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กัน อันแรกนะครับช่วยให้การชาร์จยิงแบบสองชาร์จของ Ganyu มีอัตราคีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพรสวรรค์ติดตัวอีกอันก็ช่วยให้ตัวละครที่อยู่ในพื้นที่ของธาตุไม้ตายได้รับโบนัส damage น้ำแข็งเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกเลยใครที่ชอบเล่นตัวละครธาตุน้ำแข็งหรือว่าชอบเล่นอายากะนะครับการเปิด Ganyu มาไม่ใช่แค่เราจะได้ DPS เก่งๆตัวหนึ่งนะครับแต่เราจะได้ตัวละครที่ช่วยเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งอีกด้วยนะครับ เหตุผลข้อที่สามนะครับจัดทีมได้หลากหลาย ในเรื่องของการจัดทีม Ganyu ทำให้ดีกว่า DPS ตัวอื่นๆนะครับตรงที่สามารถเล่นได้มากกว่า หนึ่งตำแหน่งนะครับอย่างที่เกริ่นไปในข้อที่แล้วนะครับการนำ Ganyu ไปเล่นกับทีมอายากะก็จะช่วยทั้งการฟื้นฟูพลังงานให้กับอายากะแล้วก็เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งอีกด้วยนะครับหรืออยากเล่นเป็นสายทำ damage แรงๆเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นทีม Ganyu Reverse Melt หรือว่าทีม Melt ได้นะครับบอกเลยว่า damage แรงมากๆนะครับนอกจากนี้ก็มีทีม freeze นะครับที่น่าเล่นไม่แพ้กัน แต่ก็อาจจะจำเป็นต้องมีเวนตินะครับทีม freeze ถึงจะทำ damage ได้แรงที่สุดแต่ก็ต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าการเปลี่ยนตำแหน่งหรือวิธีเล่นของ Ganyu จำเป็นต้องเปลี่ยน artifact ด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นไปนะครับแต่ว่าใส่เป็น artifact เซตเดิม damage ที่เราได้มาเนี่ยอาจจะน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับยังไงก็อย่าลืมเปลี่ยน artifact ให้กับ Ganyu ด้วยนะครับเวลาที่เรานำ Ganyu ไปเล่นในตำแหน่งอื่นนะครับ แล้วก็มาถึงข้อดีข้อเสียของตัวละครนี้กันบ้างนะครับ ข้อดีแรกแน่นอนนะครับผมคือ damage แรงๆที่เราจะได้จาก Ganyu นะครับในส่วนนี้ก็จะช่วยให้เราฟาร์ม item ต่างๆจากบอสภายในเกมได้ง่ายกว่าเดิมมากๆนะครับไม่ใช่แค่เล่นคนเดียวนะครับแต่เวลาไปเล่นที่โลกเพื่อนหรือช่วยเพื่อนฟาร์มบอสต่างๆเนี่ย Ganyu สามารถแบกได้ทั้งคุณแล้วก็เพื่อนแน่นอนนะครับส่วนข้อเสียเด่นๆเลยนะครับก็คือเป็นตัวธนูขึ้นชื่อว่าเป็นตัวธนูนะครับมันก็จะมี step ในการเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับจะต่างจากพวกตัวละครตีใกล้ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหาพื้นที่ในการยิงนะครับหรือว่าหลบเวลาศัตรูโจมตีมาแล้วก็มีในเรื่องของการเล็งยิงด้วยนะครับเพราะเราต้องเล็งยิงและหลบการโจมตีไปพร้อมกันนะครับในกรณีที่เราไปสู้กับบอสหรือว่ามีศัตรูมากกว่าหนึ่งตัวนะครับซึ่งเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ง่ายๆนะครับการที่เราต้องเข้าไปประชิดศัตรูก็อาจจะใช้โล่ของซงหลีหรือว่าไดโอนานะครับเพื่อช่วยในส่วนนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเนื้อหาในคลิปนี้ก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับและทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับ Ganyu ยังเป็นตัวละครในดวงใจของหลายๆคนหรือเปล่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและผมมี live stream วันจันทร์พุธเสาร์เวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มครึ่งที่ช่องนี้สามารถมาพูดคุยมาเล่นเกมด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ